อัปเดตล่าสุด 8 กรกฎาคมไปจนถึง 12 กรกฎาคมยังมีฝนตกต่อเนื่อง จากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังปานกลางประกอบกับร่องมรสุมที่พาดผ่านที่ภาคเหนือตอนบน จับตาพายุลูกใหม่จะก่อตัวบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกฝั่งตะวันตก จะเคลื่อนเข้าสู่บริเวณทะเลจีนใต้หรือไม่ และปริมาณฝนจะทิ้งช่วงในวันใดบ้าง ติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งแจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ จากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศกราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิปวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างแลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ
อัปเดตลมระดับฐานเมฆ 925 เฮกโตปาสคาลหรือสูงจากภาคพื้นดิน 750 เมตร ในวันนี้วันที่ 8 กรกฎาคม มีหย่อมความกดอากาศต่ำเกิดขึ้นและปกคลุมอยู่ที่บังคลาเทศ และอ่าวเบงกอลตอนบนหย่อมความกดอากาศต่ำประจำถิ่นบริเวณอ่าวตังเกียทำให้ร่องมรสุมพาดผ่านอยู่ที่เมียนมาสปป.ลาว เวียดนามเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำทั้งสองฝั่ง ส่วนพายุโซนร้อนดานัสเคลื่อนห่างจากประเทศไทยค่อนข้างมากและเลยเกาะไต้หวันแล้ว จะทำให้พายุดังกล่าวไม่ส่งผลกระทบโดยทางอ้อมกับประเทศไทยอีกต่อไป และคาดว่าในวันนี้พายุจะเคลื่อนขึ้นฝั่ง แนวโน้มปริมาณฝนและลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมประเทศไทยมีกำลังปานกลางต่อเนื่องจนถึงประมาณวันที่ 12 กรกฎาคม ปริมาณฝนยังคงตกบริเวณภาคใต้ภาคตะวันออกภาคกลางภาคเหนือตอนล่างและภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งช่วงบ่ายและช่วงค่ำรวมทั้งช่วงประมาณ 0 นาฬิกาจนถึงช่วงเช้าด้วยค่ะ ลักษณะอากาศของประเทศไทยในวันที่ 8 กรกฎาคมนี้ ปริมาณฝนจะเกิดขึ้นบางแห่ง เนื่องจากร่องมรสุมยังคงปกคลุมตอนบนของไทย มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังปานกลางพัดเข้าปกคลุมทะเลอันดามันอ่าวไทย ภาคตะวันออกด้านรับลมมรสุมยังมีฝนเกิดขึ้นต่อเนื่อง ส่วนคลื่นลมเข้าสู่เกณฑ์ปกติ คลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองอาจมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร บริเวณภาคเหนือวันนี้จะเกิดฝนฟ้าคะนองประมาณ 70% ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านแพร่ตากพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 23-26 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 32-35 องศาเซลเซียสโดยลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือเกิดฝนฟ้าคะนองประมาณ 70% ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งได้แก่จังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญและอุบลราชธานีโดยอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 24-26 องศาเซลเซียสและสูงสุดประมาณ 22-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางเกิดฝนฟ้าคะนองอยู่ที่60%ของพื้นที่ โดยมีฝนตกหนักบางแห่ง ได้แก่ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 24-27 องศาเซลเซียส และสูงสุดประมาณ 34-36 องศาเซลเซียส โดยลมตะวันตกเฉียงใต้จะพัดด้วยความเร็วประมาณ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองประมาณ70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ในจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา จันทบุรี และจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 25-28 องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ที่ 32-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1-2 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย เกิดฝนฟ้าคะนองประมาณ60%ของพื้นที่ ในจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ส่วนใหญ่จะเป็นภาคใต้ตอนบน จากทิศทางของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดเข้าปกคลุมบริเวณตอนบนของภาคใต้ และเข้าสู่อ่าวไทย รวมทั้งภาคตะวันออกด้านรับลมมรสุมคือจันทบุรีและจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุดบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประมาณ 23-25 องศาเซลเซียส สูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1 เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูง 1-2 เมตร และบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีฝนฟ้าคะนองประมาณ70% ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง ได้แก่ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 24-28 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 29-33 องศาเซลเซียส ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมา มีลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ 2 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไป มีลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1-2 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองประมาณ60% ของพื้นที่ มีฝนตกหนักได้บางแห่ง โดยอุณหภูมิช่วงเช้าต่ำสุดประมาณ 27-28 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 33-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็วประมาณ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระหว่างวันที่ 8 ไปจนถึงประมาณวันที่ 12 กรกฎาคมยังมีโอกาสเกิดฝนขึ้น โดยปริมาณฝนบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะอยู่ที่ประมาณ60% ถึง 80% ของพื้นที่ หลังจากนั้นค่ะ ปริมาณฝนจะเริ่มลดน้อยลง ตั้งแต่วันที่ 13 กรกฎาคมเป็นต้นไป ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก จะมีบางพื้นที่ที่ยังมีฝนเกิดขึ้นโดยเฉพาะด้านหน้าเทือกเขา ส่วนภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันด้านรับลมมรสุม ช่วงระหว่างวันที่ 9 กรกฎาคมเป็นต้นไป ปริมาณฝนอาจอยู่ที่ประมาณ40% ไปจนถึง 70 ของพื้นที่ ลมตะวันตกเฉียงใต้หรือมรสุมฝนยังคงพัดปกคลุมประเทศไทยทำหน้าที่ในช่วงฤดูฝนค่ะ จะทำให้มีความชื้นจากมหาสมุทรอินเดีย พัดเข้าปกคลุมประเทศไทยโดยผ่านทะเลอันดามัน ความชื้นยังคงมีอยู่ในประเทศไทย มากกว่าในช่วงฤดูร้อนหรือฤดูหนาวค่ะ ปริมาณฝนอาจเกิดขึ้นบางแห่ง และบางพื้นที่อาจมีฝนลดลงในระยะนี้ค่ะ อัปเดตโมเดลของ CFS คาดการณ์ล่วงหน้า 3 เดือน ติดตามกลุ่มฝนที่เกิดขึ้นในบริเวณประเทศไทย ช่วงเดือนกรกฎาคม อาจมีฝนในช่วงหลังกลางเดือนประมาณวันที่ 20 กรกฎาคมไปแล้ว แต่ปริมาณฝนจะเกิดขึ้นจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ และแนวร่องมรสุม โอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองหรือพายุก่อตัวในมหาสมุทรแปซิฟิก แล้วเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ เข้าสู่ประเทศไทยนั้นโอกาสน้อยในเดือนกรกฎาคม เมื่อเข้าสู่เดือนสิงหาคม ร่องมรสุมจะเคลื่อนลงมาพาดผ่านอยู่ที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออก ทำให้เกิดฝนตกแนวร่องมรสุมมากที่สุด ช่วงประมาณเดือนกันยายนจะมีพายุเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยได้ โมเดลของ CFS คาดการณ์ว่ากลุ่มของฝนที่เป็นพื้นที่สีม่วงสีแดงนั้นจะเคลื่อนผ่านบริเวณตอนบนของประเทศไทยคือภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน จากแนวร่องมรสุมที่ปกคลุมช่วงประมาณเดือนสิงหาคม หลังจากนั้นในช่วงกันยายนร่องมรสุมจะเคลื่อนตัวต่ำลงพาดผ่านอยู่ที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือพายุที่ก่อตัวในมหาสมุทรแปซิฟิกจะเคลื่อนตัวต่ำมาที่ทะเลจีนใต้ตอนกลางโอกาสที่จะเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยนั้นมีความเป็นไปได้ในช่วงกันยายนฝนจะตกชุกตกแช่ในช่วงเดือนกันยายนหลังจากนั้นช่วงตุลาคมเป็นต้นไปจะเริ่มมีฝนลดลงเหลือเพียงภาคใต้เพราะร่องมรสุมจะเคลื่อนตัวต่ำลงไปพาดผ่านบริเวณภาคใต้ช่วงกันยายนจึงมีฝนตกต่อเนื่องต่อจากเดือนสิงหาคมพี่น้องเกษตรกรวางแผนการทำเกษตรอย่างรอบคอบเพราะในช่วงเดือนสิงหาคมจนถึงกันยายนนั้นจะเป็นช่วงที่มีฝนชุกมากที่สุดค่ะ อัปเดตปริมาณฝนที่เกิดขึ้นในวันนี้จากโมเดลของ ECMWF คาดการไว้ว่าปริมาณฝนช่วงเช้าๆจะเกิดขึ้นเพียงภาคใต้ส่วนตอนบนของไทยนั้นจะมีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดอ่อนกำลังลงเพราะพายุได้เคลื่อนห่างจากทะเลจีนใต้ค่อนข้างมากเลยเกาะไต้หวันไปแล้วค่ะพายุโซนร้อนดานัสจะเคลื่อนขึ้นฝั่งที่ประเทศจีนใกล้กับเมืองเซี่ยงไฮ้ค่ะช่วงเช้าประมาณ 10 นาฬิกาไปจนถึง 12 นาฬิกาบริเวณภาคใต้จะเริ่มมีฝนที่จังหวัดระนอง กระบุรีละอุ่น กระเปออำเภอเมืองระนอง จังหวัดพังงา คุระบุรีตะกั่วป่ากระโปงท้ายเหมืองอำเภอเมืองพังงาตะกั่วทุ่ง ทับปุด จังหวัดภูเก็ต ถลางกระทู้และอำเภอเมืองมีฝนตกหนัก ส่วนจังหวัดกระบี่ เขาพนมอำเภอเมืองกระบี่ อ่าวลึก เกาะลันตา จังหวัดตรัง มีฝนได้เล็กน้อยที่อำเภอเมืองตรัง สิเกา กันตัง ย่านตาขาว จังหวัดสตูล มีฝนบางเบาช่วงประมาณ 11 นาฬิกา หลังจากนั้นประมาณ 13 นาฬิกาเป็นต้นไปฝนจะกระจายตัวและเพิ่มพื้นที่ฝนตกได้ ได้แก่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เริ่มตั้งแต่อำเภอบางสะพานน้อย จังหวัดชุมพรเริ่มตั้งแต่อำเภอปะทิวท่าแซะอำเภอเมืองชุมพรสวี ทุ่งตะโกหลังสวนพะโต๊ะส่วนละแมมีฝนน้อย จังหวัดสุราษฎร์ธานีมีฝนบางเบาเริ่ม 13 นาฬิกา โดยมีฝนตั้งแต่ท่าชนะ ชัยยา ท่าฉาง วิภาวดี อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี บ้านนาเดิม บ้านนาสาร พระแสง จังหวัดนครศรีธรรมราชพื้นที่สีเหลืองสีแดงจะมีฝนตกหนักคือปากพนัง อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช เฉลิมพระเกียรติ เชียรใหญ่ หัวไทร ร่อนพิบูล จุฬาภรณ์ ชะอวด ทุ่งสง พระพรหม ลานสกา ฝั่งใกล้กับแนวชายฝั่งจะมีฝนมากที่สุด ส่วนฝั่งตะวันตกของนครศรีธรรมราชจะมีฝนกันเล็กน้อย ฝนตกในช่วงประมาณ 15 นาฬิกาไปจนถึง 17 นาฬิกาค่ะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีมีฝนตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงประมาณ 19 นาฬิกา พังงาภูเก็ตกระบี่ ตรังมีฝนตกหนัก และระนองช่วงประมาณ 12 นาฬิกาเป็นต้นไปจนถึงประมาณ 17 นาฬิกา ภาคใต้ตอนล่างในช่วงบ่ายจนถึงค่ำนั้นปริมาณฝนจะตกได้ในช่วงประมาณ 14 นาฬิกา โดยมีฝนตกหนักบางแห่งในจังหวัดตรัง อำเภอเมืองตรัง กันตัง ย่านตาขาว นายง หาดสำราญ ปะเหลียน จังหวัดพัทลุงจะมีฝนเล็กน้อย กระจายตัวปกคลุมทุกอำเภอ ในอำเภอป่าพยอม ควนขนุน ศรีบรรพต อำเภอเมืองพัทลุง ศรีนครินทร์ เขาชัยสน กงหลา บางแก้ว ตะโหมด ป่าบอน และปากพยูนค่ะ ส่วนพื้นที่สีเหลืองฝนตกหนักจะอยู่ที่จังหวัดตรัง ตั้งแต่อำเภอเมืองตรัง นายง วังวิเศษ สิเกา กันตัง ย่านตาขาว และหาดสำราญ มีฝนตกหนัก จนถึงอำเภอปะเหลียนค่ะ จังหวัดสงขลา วันนี้ช่วงบ่ายจะมีฝนเพิ่มมากขึ้น เริ่มตั้งแต่รัตภูมิ ควนเนียง บางกล่ำ หาดใหญ่ คลองหอยโข่ง สะเดา อำเภอเมืองสงขลา นาหม่อม จะนะ และเทพา ส่วนนาทวี สะบ้าย้อยจะเป็นฝนเล็กน้อยค่ะ ภาคใต้ตอนล่างตั้งแต่ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ช่วงบ่ายประมาณ 14 นาฬิกายังมีฝนน้อยเข้าสู่ช่วงประมาณ 16 นาฬิกาฝนจะตกหนัก ที่บริเวณปัตตานี ยะลา นราธิวาสมีพื้นที่สีแดงฝนตกหนักด้วย ส่วนจังหวัดสงขลาฝนตกหนักตั้งแต่อำเภอเมือง หาดใหญ่ นาหม่อม จะนะ เทพา ใกล้กับแนวชายฝั่ง ปัตตานีจะมีฝนตกหนักตั้งแต่หนองจิกโคกโพ อำเภอเมือง ยะรัง แม่ลาน ยะริง มายอ ส่วนปานาเระ สายบุรี ทุ่งยางแดงและกระเพาะนั้นมีฝนน้อยค่ะ จนถึงไม้แก่นเป็นฝนบางๆเบาๆค่ะ จังหวัดนราธิวาสห่างจากฝั่งจะมีฝนตกหนักช่วงประมาณ 16 นาฬิกา เริ่มตั้งแต่อำเภอรือเสาะ ระแงะ ศรีสาคร จะแนะ สุขีริน อำเภอแว้ง สุไหงโกลก และสุไหงปาดี จังหวัดยะลาฝนจะตกหนักที่อำเภอเมืองยะลา รามัน ยะหา กาบัง กรงปีนัง บันนังสตา ทานโต มีฝนตกหนักส่วนที่เบตงจะมีฝนเล็กน้อยค่ะ พื้นที่สีแดงช่วงประมาณ 17 นาฬิกาฝนจะถล่มเลยค่ะ บริเวณนราธิวาส รือเสาะ ศรีสาคร ระแงะ ฝนจะตกหนักถึงหนักมากไปจนถึงประมาณ 21 นาฬิกาหลังจากนั้นปริมาณฝนภาคใต้จะลดลงในวันที่ 8 กรกฎาคมค่ะ บริเวณภาคเหนือ วันนี้เวลาประมาณ 5 นาฬิกาจะมีกลุ่มฝนได้เพียงบางเบา เช่นที่อำเภอดอยเต่าอมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ท่าสองยาง แม่ระมาด แม่สอด จังหวัดตาก มีฝนบางๆเบาๆอำเภอลี้ ทุ่งหัวช้าง จังหวัดลำพูน มีฝนได้เล็กน้อยค่ะ ส่วนจังหวัดลำปาง มีฝนบางๆเบาๆได้เท่านั้น เช่น บริเวณอำเภอแม่พริก อำเภอสบปราบ แพร่ จะมีฝนเกิดขึ้นที่อำเภอเด่นชัย อำเภอลอง อำเภอวังชิ้น จังหวัดสุโขทัยจะมีฝนเกิดขึ้นที่อำเภอทุ่งเสลี่ยม สวรรคโลก ปริมาณฝนบริเวณภาคเหนือตอนล่างจะมีฝนได้เล็กน้อยในวันนี้ช่วงประมาณ 9 นาฬิกาไปจนถึงประมาณ 11 นาฬิกาค่ะ ฝนบางเบาเข้าสู่ช่วงบ่ายประมาณ 13 นาฬิกา ฝนอาจตกหนักถึงหนักมากบริเวณตอนบนของไทยค่ะ จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอเมืองเชียงใหม่ สันกำแพง สันทราย อำเภอหางดง สารภี สันกำแพง แม่ออน สันป่าตอง จะมีฝนในวันนี้ค่ะ ส่วนช่วงบ่ายวันที่ 8 กรกฎาคม จังหวัดลำปางจะมีฝนที่วังเหนือ เมืองปาน แจ้ห่ม อำเภองาว เป็นฝนเล็กน้อยค่ะ จังหวัดพะเยามีฝนเกิดขึ้นที่อำเภอปง อำเภอเชียงม่วน อำเภอดอกคำใต้ อำเภอเมือง และภูกามยาวค่ะ จังหวัดน่าน พบกลุ่มฝนมีเมฆก่อตัว ปกคลุมเกือบทุกอำเภอค่ะ เริ่มตั้งแต่อำเภอปัว อำเภอเชียงกลาง บ่อเกลือ ท่าวังผา สันติสุข อำเภอเมืองน่าน บ้านหลวง ภูเพียง แม่จริม ตอนล่างของจังหวัดน่าน อำเภอเมืองน่าน อำเภอเวียงสา มีฝนเล็กน้อย ตั้งแต่อำเภอนาน้อยและนาหมื่น เป็นฝนบางๆเบาๆ แทบจะไม่ตกกันเลยค่ะ ช่วงบ่ายของวันที่ 8 กรกฎาคม บริเวณจังหวัดพะเยา เชียงราย น่าน แพร่ จะมีกลุ่มฝนเข้ามาปกคลุม แต่เป็นฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลาง และอาจตกหนักได้เพียงบางพื้นที่ เป็นพื้นที่แคบๆเท่านั้นค่ะ สำหรับภาคเหนือตอนล่าง ตั้งแต่จังหวัดตาก กำแพงเพชร สุโขทัย พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ วันที่ 8 กรกฎาคม จะมีฝนน้อยลง และฝนบางเบาด้วยค่ะ ส่วนใหญ่ท้องฟ้าจะโปร่ง เข้าสู่ช่วงค่ำประมาณ 21 นาฬิกาเป็นต้นไป จังหวัดกำแพงเพชร ตั้งแต่ไทรงาม ทรายทองวัฒนา บึงสามัคคี จะเป็นฝนเล็กน้อย จังหวัดพิจิตร ฝนจะตกหนักตั้งแต่อำเภอตะพานหิน ทับคล้อ วังทรายพูน โพทะเล บึงนาราง ส่วนตอนบนคืออำเภอสากเหล็ก อำเภอเมือง วชิรบารมีสามงาม ฝนจะตกในช่วงประมาณ 23 นาฬิกาช่วงดึกๆ ในจังหวัดพิจิตร ฝนจะตกหนักตอนล่างของไทยค่ะ ปริมาณฝนจะตกหนักช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำและช่วงดึกจนถึงช่วงเช้าของวันที่ 9 กรกฎาคมที่ภาคเหนือตอนล่าง กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ เป็นพื้นที่สีเหลืองสีส้มกันเลยค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปริมาณฝนที่จะเกิดขึ้น ช่วงวันนี้ประมาณ 6 นาฬิกาเป็นต้นไปจะมีฝนเล็กน้อยที่บึงกาฬ ปากคาด โซ่พิสัย พรเจริญ อำเภอบุงคล้า บึงโขงหลงจะเป็นฝนเล็กน้อยค่ะ ประมาณ 6 นาฬิกาจนถึงช่วงสายๆค่ะ หลังจากนั้นปริมาณฝนภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะลดลงประมาณ 9 นาฬิกาเป็นต้นไปจนถึงประมาณ 15 นาฬิกา เข้าสู่ช่วงเย็น 16 นาฬิกาเป็นต้นไปจะเริ่มมีฝนเข้ามาปกคลุม อาจเกิดฝนโปรยฝนเล็กน้อยในจังหวัดเลย อำเภอน้ำโสม อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพู สุวรรณคูหา นาวัง นากลาง ส่วนจังหวัดอุดรธานีจะมีฝนได้เล็กน้อย โดยมีฝนตั้งแต่นายูง น้ำโสม บ้านผือ กุดจับ จังหวัดเลยมีฝนฝั่งตะวันออกของจังหวัดเลยคือปากชม เชียงคาน อำเภอเมืองเลย นาด้วง วังสะพุง เอราวัณ ภูหลวง หนองหิน ผาขาว และภูกระดึงค่ะ ช่วงประมาณ 17 นาฬิกาเป็นต้นไปจะมีกลุ่มฝนเข้าปกคลุมตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ตั้งแต่นครราชสีมาชัยภูมิเป็นฝนเล็กน้อยค่ะ ช่วงประมาณ 17 นาฬิกาเป็นต้นไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนคือหนองคาย บึงกาฬ นครพนม สกลนคร อุดรธานี ยังมีโอกาสเกิดฝนโปรยได้ ส่วนช่วงประมาณ 23 นาฬิกาเป็นต้นไปในจังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีจะเริ่มมีฝนตกหนัก บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างช่วงประมาณ 23 นาฬิกาจนถึงช่วงเช้าของวันที่ 9 และฝนจะเคลื่อนตัวจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง เข้าปกคลุมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน บึงกาฬ นครพนม สกลนคร มุกดาหาร กาฬสินธุ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนตกหนักไปจนถึงเช้าของวันที่ 9 กรกฎาคมค่ะ ภาคกลาง ช่วงเช้าปริมาณฝนค่อนข้างน้อย มีกลุ่มเมฆเข้ามาปกคลุมเมฆครึ้มที่จังหวัดนครสวรรค์ เข้าสู่ช่วงเย็นประมาณ 17 นาฬิกาอาจมีฝนตกหนักที่จังหวัดสมุทรสาคร สมุทรสงคราม และราชบุรี จังหวัดราชบุรีจะมีฝนเกิดขึ้นและคาดว่ามีเมฆก่อตัวที่อำเภอเมืองราชบุรี ปากท่อ จอมบึง สวนผึ้ง โพธาราม จังหวัดนครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม จะมีฝนตกหนักช่วงประมาณ 19 นาฬิกา พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง ชัยนาท มีฝนตกหนักเป็นพื้นที่สีแดงเริ่มตั้งแต่ประมาณ 19 นาฬิกาของวันที่ 8 กรกฎาคมค่ะ เตรียมรับมือฝนตกชุก ตกมากที่สุด บริเวณจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สระบุรี ปทุมธานี ส่วนสมุทรสาคร สมุทรสงคราม สมุทรปราการ ฝนเริ่มลดน้อยลงค่ะ ช่วงดึกค่ะ อำเภอหันคาเนินขาม จังหวัดชัยนาท สรรคบุรี สัพพยา จังหวัดสิงห์บุรี อำเภอเมืองสิงห์บุรี พรหมบุรี ค่ายบางระจัน อำเภอบางระจัน อำเภอท่าช้าง ฝนตกหนักค่ะ ชัยนาทฝนตกหนักมากที่สุดอยู่ที่อำเภอสรรคบุรี หันคาและเนินขาม จังหวัดลพบุรี มีฝนตั้งแต่บ้านหมี่โคกสำโรง ท่าวุ้ง อำเภอเมืองลพบุรี ตอนล่างของภาคกลางจังหวัดสุพรรณบุรีจะมีฝนตกหนักที่อำเภอเมืองสุพรรณบุรีอำเภออู่ทองอำเภอสองพี่น้องและบางปลาม้าส่วนจังหวัดปทุมธานีจะมีฝนตกหนักพื้นที่สีแดงเริ่มตั้งแต่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีส่วนนนทบุรีจะมีฝนตกหนักที่อำเภอเมืองนนทบุรี บางบัวทองบางใหญ่สมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามวันนี้ฝนถล่มกันเลยทีเดียวค่ะพื้นที่สีแดงกรุงเทพมหานครเขตฝั่งธนจะมีฝนตกหนักนครปฐมพื้นที่ฝนตกหนักคือนครชัยศรีสามพรานพุทธมณฑลจังหวัดสมุทรสาครและสมุทรสงครามฝนตกหนักมากค่ะกาญจนบุรีเริ่มมีฝนลดลงในช่วงประมาณ 23 นาฬิกาเป็นต้นไปส่วนภาคอื่นๆจังหวัดอื่นยังมีฝนเกิดขึ้นในระยะนี้ค่ะ ภาคตะวันออกด้านรับลมมรสุมช่วงเช้าบริเวณจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดจะมีฝนได้เล็กน้อยค่ะเข้าสู่ช่วงประมาณ 17 นาฬิกาจะเกิดกลุ่มฝนขึ้นและมีเมฆก่อตัวในทางตั้งบริเวณตอนบนของภาคตะวันออกค่ะปราจีนบุรีนครนายกสระแก้วเตรียมรับมือฝนตกหนักมากช่วงประมาณ 19 นาฬิกาจนถึงประมาณ 21 นาฬิกาค่ะ วันที่ 9 ช่วงเช้ายังมีฝนเกิดขึ้นที่นครนายกปราจีนบุรีและมีเมฆก่อตัวบริเวณจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราด ภาคใต้ในช่วงเช้าปริมาณฝนค่อนข้างน้อยมีฝนเกิดขึ้นบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังค่ะภาคใต้ได้ปักหมุดไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วค่ะปริมาณฝนในวันนี้จะตกหนักจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชตรังสตูลพัทลุงเตรียมรับมือและช่วงประมาณ 16 นาฬิกาสงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสฝนจะตกหนักค่ะปริมาณฝนที่เกิดขึ้นในวันที่ 8 จนถึงเช้าวันที่ 9 บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนยังมีแนวร่องมรสุมปกคลุมทำให้เกิดฝนตกฉ่ำเลยค่ะบริเวณดังกล่าวพี่น้องชาวสวนยางอาจออกไปกรีดยางไม่ได้ในช่วงระยะนี้ค่ะเนื่องจากฝนตกกันเกือบทุกวันในจังหวัดบึงกาฬนครพนมสกลนครและอุดรธานีค่ะวันที่ 10 กรกฎาคมเป็นต้นไปปริมาณฝนยังคงเกิดขึ้นแต่การกระจายตัวของฝนยังไม่สม่ำเสมอแต่ยังมีโอกาสได้รับความชื้นจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้าปกคลุมประเทศไทยในวันที่ 14 กรกฎาคมปริมาณฝนในประเทศไทยจะเริ่มลดลงมีฝนตกได้เพียงบางแห่งเป็นพื้นที่แคบๆการกระจายตัวของฝนเริ่มไม่สม่ำเสมอตั้งแต่วันที่ 14 จนถึงประมาณวันที่ 19 กรกฎาคมหลังจากนั้นในวันที่ 20 จับตาการก่อตัวของพายุบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกคาดว่าจะเคลื่อนตัวอย่างช้าๆแต่เส้นทางของพายุนั้นจะมีผลทางอ้อมทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้และร่องมรสุมเคลื่อนตัวมาปกคลุมประเทศไทยค่ะช่วงวันที่ 19 ไปจนถึง 22 กรกฎาคมจะมีฝนฉ่ำจากพายุที่ก่อตัวใหม่อีกครั้งค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าววันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ